โอเคเด็กๆ วันนี้ต่อมา จะทำความรู้จักกับศัพท์สองคำซึ่งเป็นศัพท์ใหม่ของพวกเราด้วยกันนั่นก็คือคำว่าความยาวพันธะแล้วก็พลังงานพันธะนั่นเอง โอเคนะ หลังจากที่เราผ่านเรื่องสบายๆกันไปแล้วเราก็จะกลับมาสู่เรื่องหนักๆกันต่อนะคะเด็กๆ อืม โอเค ก็ความยาวพันธะเนี่ยพวกเราก็เคยเจอกันไปแล้วในเรื่องของการเกิดสารประกอบโควาเลนต์จำได้เปล่า นี่เจ้ากราฟนี้เลย อืม อันนี้คือความยาวพันธะจำได้เปล่าคือเป็นระยะห่างระหว่างสองอะตอมที่ทำให้เกิดพันธะโควาเลนต์นั่นเอง โอเคนะ งั้นเรามาเราจะมาคุยกันใหม่ก็คือความยาวพันธะเนี่ยพูดง่ายๆก็คือเป็นระยะห่าง ระหว่าง สองอะตอม ที่ทำให้เกิดพันธะโควาเลนต์ โอเคนะ เป็นระยะห่างระหว่างสองอะตอม ที่ทำให้เกิดพันธะโควาเลนต์โอเคนะ และพลังงานพันธะ พลังงานพันธะคืออะไร พลังงานพันธะเนี่ยคือพลังงานที่ต้องใช้ในการทำลายให้พันธะนั้นเนี่ยแตกสลายหายดับสูญสิ้นโลกานี้ไป โอเคนะ พลังงานพันธะก็คือเป็นพลังงาน ที่ใช้ ในการ ทำลาย พันธะให้แตกสลาย นะเป็นพลังงานที่ใช้ในการทำลายพันธะให้แตกสลายหายไป โอเคนะ ซึ่งสองตัวนี้เนี่ยทั้งความยาวพันธะและพลังงานพันธะเนี่ยก็จะเป็นตัวที่บ่งบอกสามารถเป็นปัจจัยที่สามารถทำให้เราเนี่ยทำนายถึงความแข็งแรงของพันธะได้ ยังไงคะพี่เชเอม อ่ะไหนเราลองคิดดูซิ ถ้าสมมติมีอะตอม A และ B กับอะตอม A และ D เนี่ย โอ้ยพี่วาดไม่ดีเลย ทำไม อะตอม A และ B อยู่ห่างกันเท่านี้ ส่วนอะตอม A และ D เนี่ย โอ้ A และ M แล้วกัน อ่ะ A และ M อยู่ห่างกันเท่านี้ ถ้าเราคิดว่าพันธะไหนเนี่ยจะแข็งแรงกว่ากัน พันธะไหนจะแข็งแรงกว่า น่าจะเป็นพันธะนี้ถูกไหม เพราะว่าอะตอมมันอยู่ใกล้กันมากกว่า มันก็น่าจะมีแรงดึงดูดกันได้มากกว่าถูกป่ะ มันก็น่าจะเป็นพันธะที่แข็งแรงกว่า ดังนั้นแสดงว่าถ้า ความยาวพันธะมาก ขอโทษทีความยาวพันธะน้อย ทำให้พันธะ แข็งแรง โอเคนะ ความยาวพันธะน้อยก็จะทำให้พันธะแข็งแรง นอกจากนี้อ่ะถ้าสมมุติพลังงานพันธะมาก พลังงานพันธะมากแสดงว่าอะไร แสดงว่าเราต้องใช้พลังงานจำนวนมาก ในการทำลายพันธะ พันธะมันถึงจะแตกสลายถูกไหม ถ้าเกิดพลังงานพันธะน้อยก็หมายถึงเราใช้พลังงานแค่นิดเดียว ก็ทำให้พันธะเนี่ยมันแตกสลายได้แล้ว โอเคนะ ดังนั้นถ้ายิ่งพลังงานพันธะมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งหมายความว่าพันธะนั้นยิ่งแข็งแรง โอเคนะ ง่ายๆ ความยาว ความยาวพันธะกับพลังงานของพันธะเป็นตัวบ่งบอกถึงความแข็งแรงของพันธะ ถ้ายิ่งความยาวพันธะน้อยก็คืออะตอมจะสามารถอยู่ใกล้กันมากขึ้น ก็จะยิ่งทำให้พันธะนั้นแข็งแรง แต่ถ้าเกิดความยาวพันธะมาก ก็จะยิ่งทำให้พันธะนั้นอะ อ่อนแอลง เพราะว่าอะตอมมันก็จะอยู่ห่างกันแรงดึงดูดมันก็จะน้อยลง นอกจากนี้ อีกปัจจัยหนึ่งที่เป็นตัวกำหนดความแข็งแรงของพันธะที่ไม่ใช่ตัวกำหนดสิเป็นตัวที่สามารถบ่งบอกความแข็งแรงของพันธะได้เนี่ยก็คือพลังงานพันธะ ถ้าพลังงานพันธะมีค่ามาก แสดงว่าเราต้องใช้พลังงานมากในการทำลายพันธะให้แตกสลายไป ดังนั้นก็จะได้ว่าถ้าพลังงานพันธะมากเนี่ยก็จะทำให้ บอกได้ว่าพันธะนั้นเนี่ยแข็งแรง โอเคนะ ทีนี้ก็เราลองเอามาประยุกต์ดู ลองเปรียบเทียบความแข็งแรงระหว่างคาร์บอน ของพันธะระหว่างคาร์บอนในอีเทนและเอทิลีนสิ อ่ะ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะค่อยไปเรียนวิธีการอ่านชื่อในเรื่องเคมีอินทรีย์ในทีหลังโอเคนะ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวพี่จะให้สูตรไปก่อน อีเทนคือ ซี สอง เอช หก เอทิลีนคือ ซี สอง เอช สี่ โอเคนะ อันดับแรกเลย เราก็ควรจะ เขียน สูตรโครงสร้างลิวอิสออกมาก่อน จะได้รู้ว่ามันมีหน้าตาเป็นยังไง และมีชนิดพันธะเป็นอย่างไร อ่ะ เริ่มที่ ซี สอง เอช หก ก่อนละกัน ซี สอง เอช หก แล้วก็ทำการ ตั้งโมเลกุลคือตั้งแต่ละอะตอมเอาไว้ C H H H หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค H ก็มีอย่างละหนึ่ง H นี่เหมือนเราก็แบบควรจะรู้อัตโนมัติแล้วเนอะว่ามันก็จะแชร์อิเล็กตรอนหนึ่งตัวจาก C ไป เพราะมันต้องการหนึ่งอิเล็กตรอน โอเคนะ C มีสี่ขาดอีกสี่ตอนนี้ก็คือขาดอีกหนึ่ง โอเคนะ H ตัวนี้ก็เอาให้ C ไป แชร์กับ C แชร์กับ C H ก็ครบแล้วถูกปะเพราะว่า H ทุกตัวมีหนึ่งอิเล็กตรอน เอามาแชร์กับ C ก็ได้มาเพิ่มอีกหนึ่งอิเล็กตรอน ก็จะทำให้มันครบ octet ก็คือครบสองตัวเรียบร้อยแล้ว ในขณะที่ C ฝั่งนี้มันมีสี่มันขาดสี่แต่ตอนนี้มันแชร์ไปแค่สามอิเล็กตรอน เหลืออีกหนึ่งอิเล็กตรอนที่มันต้องได้ มันก็มาเจอกัน อ้าว C นายก็ขาดหนึ่งนี่ว่า ตัวนี้นายก็ขาดหนึ่งนี่ว่า ก็เลยเอาอิเล็กตรอนเนี่ยมาสร้างพันธะกันเอง โอเคนะ ก็จะได้ว่า ซี สอง เอช หก ก็จะสามารถเขียนโครงสร้างแบบลิวอิสแบบเส้นได้เป็นแบบนี้ โอเคนะ ก็จะได้ว่าพันธะระหว่าง C กับ C เนี่ยก็จะเป็นพันธะเดี่ยว โอเค ต่อมาเรามาดูฝั่ง ซี สอง เอช สี่ ดูบ้าง ฝั่ง ซี สอง เอช สี่ แล้วก็ลองดู แล้วก็ทำเหมือนเดิม ตั้ง ตั้ง C ก็มีอิเล็กตรอนสี่ตัว มีอยู่สี่ตัวเหมือนเดิม ไม่เคยให้ใคร โอเคนะ H เนี่ย ก็จะแชร์อิเล็กตรอนมาหา C เหมือนเดิมหนึ่งตัว เพราะมันรู้มันต้องการแค่หนึ่งตัวมันก็จะครบ octet ทีนี้มันก็แชร์ได้แค่ฝั่งละสองพันธะถูกเปล่า ดังนั้นคาร์บอนเนี่ยก็จะยังขาดอีกสองอิเล็กตรอน ทั้งสองตัวก็ต่างขาดสองอิเล็กตรอนกันทั้งคู่ มันก็เลยเอามา co กันเองเลย เอามาแชร์กันเอง โอเคนะ ก็จะได้กลายเป็นว่าคาร์บอนเนี่ยก็จะได้แชร์กันสองอิเล็กตรอน คาร์บอนก็จะครบแปดพอดี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด คาร์บอนฝั่งนี้ก็จะครบแปดเหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอเคนะ นั่นก็คือเป็นพันธะคู่นั่นเอง เพราะว่ามันแชร์กันถึงสี่ตัว โอเคนะ ทีนี้พันธะคู่เนี่ย มีความแข็งแรงกว่าพันธะเดี่ยวอยู่แล้ว โอเคนะ พันธะคู่ เอาใหม่ นี่ความแข็งแรงของพันธะของพันธะคู่เนี่ยก็จะต้องมากกว่าเดี่ยว เอาใหม่ เราจะเขียนอย่างนี้แล้วกันนะ เพราะว่าจะได้เหมือนกับโจทย์ ซี สอง เอช สี่ ก็จะมากกว่า ซี สอง เอช หก ถูกปะเพราะว่าพันธะคู่ก็เป็นพันธะที่เปรียบเสมือนกับมีสองพันธะเดี่ยวอยู่รวมกัน ถูกไหมดังนั้นพันธะคู่เนี่ยก็จะต้องมีความแข็งแรงกว่าพันธะเดี่ยว ก็จะสรุปได้ว่าจากการวาดสูตรโครงสร้างของลิวอิสแล้วเนี่ย ความแข็งแรงระหว่างคาของพันธะระหว่างคาร์บอนในอีเทนเนี่ยก็จะต้องแข็งแรงน้อยกว่าของอีทิลีน ถูกไหมโอเคนะ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราได้จากการวาดสูตรโครงสร้างแบบลิวอิส ทีนี้เราสามารถเปรียบเทียบความยาวพันธะได้ไหม ความยาวพันธะ ความยาวพันธะของอีเทนหรือว่าของเอทิลีนอันไหนยาวกว่ากัน เนื่องจากของเอทิลีนเนี่ยพันธะคู่เป็นพันธะที่แข็งแรงกว่าถูกไหมจากนั้นความยาวพันธะเนี่ยของอีเทนก็เลยต้องยาวกว่า เพราะว่ามันแปรผกผันซึ่งกันและกันถูกไหม อืมและอีกอย่างหนึ่งก็คือพลังงานพันธะ พลังงานพันธะ เนื่องจากเอทิลีนพันธะมีความแข็งแรงมากกว่าอีเทน ดังนั้นแสดงว่าพลังงานพันธะของเอทิลีน ซี สอง เอช สี่ ก็จะต้องมากกว่า ซี สอง เอช หก อย่างแน่นอน โอเคนะ ต่อมาเดี๋ยวต่อไปเราจะไปลอง ดูวิธีการคำนวณพลังงานพันธะกัน
กำลังศูนย์กำลังศูนย์เลขฐานไม่เป็นศูนย์เป็นอะไรได้เลย
อย่าลืมทบทวนความรู้กันนะคะ อ้ออย่าลืมโหลดแอป Nestle School ด้วยค่ะ